สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเรารักรถนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงไฟฟ้าชีวภาพเช่นเดิมครับ เราจะพา เพื่อนๆมาดู เพื่อนๆน้าๆมาดู10 ล้อแต่งสวยแต่งแรงนะครับ นี่นะครับ หน้าเลดเจ้าสิงห์ไฮเทคนะครับ ขอจกเพชรพลอย เครื่อง P11 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถาม ทางท่านเจ้าของรถครับ สวัสดีครับ เบิ้ลให้ฟังหน่อยได้ไหม P11 ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ปั๊มสายหรือว่า ปั๊มไฟเขาไม่เร็วครับตัวนี้
ปั๊มสายครับพี่
ปั๊มสายขอเบิ้ลให้ฟังได้ไหมฮะอยากฟังเสียงท่อครับ เอาแบบหนักๆเลยหนักๆเลย เทือนครับแหมนะฮะ
ช่องอะไรครับเนี่ย
ช่องเรารักรถครับผม
เรารักรถใช่ไหมพี่
ใช่ช่องเราเพิ่งทำเมื่อก่อนนี้มันมีช่องหนึ่งทีนี้มันเข้าไม่ได้ มันเปลี่ยนมือถือพังก็เข้าไม่ได้ เครื่อง P11 เกียร์อีตันใช่ไหมครับ อีตันไดหรืออีตัน อีตัน ครับเดี๋ยวรอดูออกตัว <laughs> นี่นะครับ แม่สวยจริงๆเลยครับชม เนี่ยด้านข้างนี่เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มากันหลายทีมงานครับคันนี้ก็มีนะครับ กระบะเขาสวยจริงๆแล้วทีมงานเพชรพลอย นี่ครับ ห่อหมกก๋วยเตี๋ยว นะฮะ เดี๋ยวรอการปล่อยตัว บรรยากาศรอบๆนี่ก็เป็นอย่างนี้ครับพาชม นี่ครับ แดดมันก็จะร้อนๆหน่อยนะครับแต่โอ้โหอยากให้ฟังเสียงครับ ตอนนั้นผมนั่งอยู่ ข้างๆนะจังหวะพัก พี่เขาขับผ่านนี่โอ้โหสะเทือนตับเลย เสียงนี่เล้าอารมณ์จริงๆครับ ขุดโดย SK 200นะฮะเนี่ย ได้เวลาปล่อยตัวแล้วครับ P11 เกตันครับมาแล้ว นะครับ โอ้ โอ้โห ตามไปเลยนะครับ ผมเดินไม่ทันเลย บรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆในการ ช่วงการทำงาน โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตาม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม